สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็พลาดท่านะครับแพ้น็อกให้กับแอนต้าคาเซมในยกที่3นะครับเจ้าตัวนี่ก็รู้สึกผิดหวังนะครับและก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากชกเสร็จนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เรียกได้ว่าแอนต้าคาเซมนี่ก็เข้ามาขอโทษเมืองไทยแล้วนะครับและฝั่งของเมืองไทยเองนะครับก็ได้เรียกได้ว่าเปิดใจแบบหมดเปลือกนะครับสำหรับการชกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเราก็มาฟังเสียงของเมืองไทยนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับกับผลการชกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ชกเสร็จกลับมาก็ นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ครับ ก็คิดนู่นนี่นั่นครับ ก็เครียดอยู่ครับผม ก็แพ้นะครับผมก็ขอโทษลูกพี่นะครับเสียชื่อเสียง ผมก็สู้เต็มที่ครับ แต่ ลูกพี่แกก็เข้าใจผมเข้าใจแล้วก็พวกพี่หวังพวก โค้ชพวกอะไรใกล้ชิด คนใกล้ชิดเขาก็น่าจะเข้าใจแหละว่าผมบกพร่องตรงไหนในตัว นะครับผมก็มีจุดบกพร่องอยู่ นะครับ ก็ ถามว่าผมเสียใจไหมการแพ้เนี่ยผม ก็เสียใจธรรมดาแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะผมผ่านมาเยอะ ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เท่าไหร่ ก็ผ่านกว่านี้ก็เจ็บกว่านี้ก็เจ็บมาบ่อย แต่ไฟต์นี้เจ็บใจมากกว่าคือเราทำอะไรไม่ได้ตามใจที่เราต้องการนะเพราะว่า ก็มีข้อบกพร่องในร่างกายในตัวเองนะครับผม ก็คนที่ใกล้ชิดอาจจะรู้อย่างลูกพี่ก็น่าจะรู้ว่าบอกบ่อยอยู่ก็ แต่ก็ เครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืนนอนคิดนู่นนี่นั่น ไม่อยากจะเปิดดูคลิปอะไรทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่า ไม่อยากดูตัวเองมันไม่มีความภาคภูมิใจเลยครับ ก็ ถามว่าเจ็บเยอะไหมก็ ไม่เท่าไหร่ก็มีบวมประมาณนี้แต่ก็ เยอะกว่านี้ก็โดนมาแล้วก็เลยถือแบบแค่นี้ก็ไม่เท่าไหร่ละ เพราะเราเคยเดินโดนกว่านี้มาเยอะก็โดนมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษลูกพี่ครับผมทำไม่ได้ จริงๆไอ้นี้ ก็เสียใจครับ ก็นอนไม่ค่อยหลับครับนอนคิดนู่นนี่นั่น ปั๊บก็เช้าเฉยๆลุกอาบน้ำแปรงฟัน แทบไม่ได้นอนครับ ประมาณนั้นครับก็ขอโทษทุกคนครับที่ตามเชียร์ก็ขอบคุณมากๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทักมาเยอะแยะครับบางทีก็ไม่ได้ตอบเพราะว่า ก็ตอบไม่หมดนะครับเพราะว่าเยอะครับผม ขอบคุณมาก
เราก็ได้ฟังเสียงของเมืองไทยแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้เจ้าเต้เมืองไทยนะครับสู้ต่อไปนะครับก็เรียกได้ว่าเมื่อคืนก็ทำเต็มที่แล้วนะครับไม่มีใครว่าเมืองไทยทั้งสิ้นนะครับมีแต่คนคอยให้กำลังใจนะครับสำหรับดราม่าต่างๆนะครับแอนตาคาเซมนี่ก็เข้ามาขอโทษแล้วก็เข้ามาเรียกได้ว่าพูดคุยกับเมืองไทยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ทุกอย่างจบก็คือจบแล้วนะครับ ก็เราก็ให้กำลังใจเมืองไทยต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ก็ใช้ร่างกายเข้าเบียดเข้าปะทะนะครับ แต่เล็กกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไฟต์หน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ อันนี้เราก็ร่วมให้กำลังใจนะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เมืองไทยนะครับ กลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับ อย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขัน ตารางการแข่งขัน ข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @pak24 นะครับ @pak24 ฝากไว้ด้วยครับ